ในปีหน้านะครับปี 2568 จะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับประจำปี 2568 นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับทุกๆ 2 ปีจะมีการทบทวนสิทธิ์นะครับและเปิดลงทะเบียนใหม่สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็รายได้ตามคุณสมบัตินะครับนะก็จะสามารถที่จะลงทะเบียนได้แล้วก็รับนะครับสิทธิ์การช่วยเหลือนะจากสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับเป็นการทวนสิทธิ์เก่าด้วยบางคนที่เคยตกงานและเคยขอไปและได้เนี่ยนะครับปัจจุบันทำงานแล้วแล้วก็รายละเอียดคุณสมบัตินะครับไม่เหมือนเดิมก็ต้อง งดการช่วยเหลือไปนะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้รับเงินช่วยเหลือโดยประมาณนะครับเป็นวงเงินนะ 1,545 บาทกระจายกันไปนะครับว่าเป็นวงเงินอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับใครได้บ้างคุณสมบัติเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลย ตัวคุณสมบัตินะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคุณสมบัติ 1นะลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลนะครับและรายครอบครัว2นะครับต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ3อายุ18ปีขึ้นไป4นะครับมีรายได้ต่อปีของบุคคลนะครับและรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีรวมถึงทรัพย์สินทางการเงินนะครับอย่างเงินฝากสลากพันธบัตรนะครับและตราสารหนี้ของภาครัฐต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะครับต่อคนต่อปีด้วยเช่นเดียวกัน5นะครับไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้บ้านนะครับไม่เกิน 1.5 ล้านบาทและวงเงินกู้รถไม่เกิน1ล้านบาทนะครับ 6 ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับก็คือ7กรณีไม่มีครอบครัวนะครับห้องชุดต้องไม่เกิน35ตารางเมตรและที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน1ไร่และใช้ในการเกษตรไม่เกิน10ไร่และมีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกิน25ตารางวาและรวมกันหมดแล้วนะครับพื้นที่การเกษตรไม่เกิน10ไร่นี่คือคุณสมบัติของตัวอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ต้องไม่เกิน8ต้องไม่เป็นภิกษุนะครับสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จ รายเดือนนะครับผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสวนะครับณขณะที่ ยื่นคุณสมบัตินะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยอ้าวพระภิกษุบางรูปนะครับทำไมท่านมีสวัสดิการแห่งรัฐก็ท่านมีตอนที่ยื่นขอตอนยังไม่เป็นพระภิกษุนะครับและพอยื่นขอแล้วอาจจะมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ให้ต้องไปเป็น พระภิกษุสงฆ์ทำให้ตัวสิทธิ์นะครับตัวสวัสดิการแห่งรัฐติดตัวท่านไปด้วยนะครับ9ไม่มีบัตรเครดิตนะครับต้องไม่มีบัตรเครดิตนะ สวัสดิการนะครับสวัสดิการที่ได้รับนะครับในปี 68 ก็จะเป็นวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300 บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินนะครับค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม80 บาทต่อคนต่อ3เดือนมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา100 บาทต่อครัวเรือนนะครับ ต่อเดือนมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า315 บาทต่อครัวเรือนนะครับต่อเดือนรวมเป็นเงินเม็ดเงินทั้งหมดนะครับ 1,545 บาทเป็นวงเงินเนาะนะครับมันจะรวมอยู่ในนี้มันทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับที่จำเป็นลงไปได้ 1,545 บาทซึ่งก็ถือว่าเยอะพอประมาณนะครับแล้วก็อาจจะมีสวัสดิการอื่นๆนะครับของภาครัฐที่ในแต่ละปีนะครับมันก็อาจจะมีเพิ่มมีลดหรือไม่มีนะครับอย่างปีนี้นะที่ได้กันไปก็คือเงิน 10,000 บาทนะครับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับก็ได้รับกันไปทั่วหน้าแล้วนะครับในปีหน้าปี 68 จะเป็นยังไงนั้นนะครับก็คงต้องรอดูมาตรการแต่แน่นอนว่าจะมีการลงทะเบียนเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี 68 แน่นอนนะครับ นะเปิดลงทะเบียนทุกคนเลยนะเพื่อทวนสิทธิ์ด้วยนะบางคน มีเงินเดือนเป็นกอบเป็นกำแล้วเนี่ยมันไม่ได้เข้าคุณสมบัติแล้วก็ต้องให้โอกาสหรือให้สิทธิ์แก่คนที่ นะครับรายได้น้อยจริงๆนะ ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ6นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปีหรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน 1213